ความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนของคนวันอาทิตย์คุณทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นอกจากการรอคอยผลลัพธ์ หมายความว่า มันมีความไม่ชัดเจน มีการไม่ตัดสินใจ มีความลังเลทำอะไรไม่ได้นอกจากการรอ เหนื่อยกับการรออีกฝ่ายไม่พยายามทำให้มันดีขึ้น มันไม่มีการทุ่มเท ไม่มีความสม่ำเสมอ ทำดีได้แป๊บๆ เดี๋ยวก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีก มีการนิ่ง มีการเฉย ปล่อยปละละเลยนะ มีการที่ไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียด ไม่มองอนาคตร่วมกัน รวมถึงการไม่แสดงออกความรักที่ชัดเจนด้วย ขาดการลงมือทำนะ ไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขทักหาหรือแสดงออกความรัก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คนวันอาทิตย์หรือคู่ มันจะเป็นแบบนี้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา เหตุผลเดียวที่มันทำให้ความรักเป็นอย่างนี้ก็คือความเคยชิน เคยชินกับการอยู่แบบนี้ ชินชากับการอยู่แบบนี้ มันเลยทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่กล้าเปลี่ยน อย่างเช่นการแสดงออกความรักมันดูมันเหมือนกับ เอ้ย ฉันยอมเธอไปหรือเปล่า การแสดงความรักแต่ละครั้งเหมือนดอกพิกุลจะร่วงนะ ไม่คนวันอาทิตย์หรือคู่ ช่วงนี้จะต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะ ความรักของคุณยังต้องเสียสละอีกมากมาย ถ้าคุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องเก็บความรู้สึก เก็บทุกอย่างไว้ในใจนะ เพื่อประคองความสัมพันธ์นี้ไป อาจจะมองในมุมมองของเขา มองในมุมมองของเราเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ผ่านไปในแต่ละวัน ถ้าถามถึงความรักความสัมพันธ์ รักสามเศร้าของคนวันอาทิตย์หรือคู่เนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการคุยไปเรื่อย คบไปเรื่อย คือไปเรื่อยเลยค่ะ ช่วงนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฟุ้งเฟ้ออยู่ในความฝัน โดยการที่มันมีใครบางคนมาบูสต์อีโก้นะ ให้คนวันอาทิตย์รู้สึกว่าตัวเองมัน proud หรือคู่ของคนวันอาทิตย์ก็ได้ รู้สึกว่าฉันมีทางเลือก ฉันมีที่ไปนะ อะไรประมาณนี้ มันเกิดจากการที่คุณถูกด้อยค่าจากคนในบ้านนะ ไม่ได้รับความเติมเต็มจากคนในบ้าน รู้สึกว่าคุณไม่มีค่าสำหรับคนที่อยู่ข้างๆ คุณเลยไปหาคุณค่าจากคนอื่น เพราะความรักมันจืดจางนะ มีความไม่แน่ใจในคู่ รู้สึกว่าเราไม่ใช่คนพิเศษอะในสายตาของของคู่เรา มาเลย ต้องไปดึงคนที่สามเข้ามาเพื่อยืนยันว่าเรายังเป็นคนที่สำคัญนะ แล้วเราก็ไปเจอคนที่สามที่ให้ความรัก การเอาใจใส่โรแมนติก พูดจาเป็นเอาใจ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกมีค่าขึ้นมา ได้รับการเติมเต็มในส่วนที่เราขาด นั่นแหละค่ะ คือจุดและสาเหตุที่ความสัมพันธ์นี้มันมีมือที่สาม มันรู้สึกว่าเราคุยกันรู้เรื่อง เราคุยภาษาเดียวกัน แต่ถ้าถามหาถึงความจริงใจลึกๆ คุณก็รู้ แล้วมือที่สามก็รู้เช่นกันว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังขาดความมั่นคง มันมีความสับสน มีความโลเล มีความไม่แน่ใจอะไรทั้งนั้นแหละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้ค่อนข้างสับสนนะ ค่อนข้างที่จะไม่รู้จะเลือกใคร อันนี้คือความสุข อีกคนนึงคือความมั่นคง มันจะมีความตัดสินใจไม่ได้ แนวโน้มความสัมพันธ์ คนไหนทำผิดคนนั้นอึดอัดกว่า บอกได้เลยใครที่นอกใจนะ หรือคู่ก็แล้วแต่จะมีความรู้สึกอึดอัดเลือกไม่ได้ แล้วคนที่อยู่ด้วยก็อึดอัดกว่าอีก ดังนั้นน่ะ ตอนนี้ยิ่งตัดสินใจช้า หรือยิ่งปล่อยให้อีกคนนึงรอ มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้พัง สิ่งที่ต้องทำเร็วที่สุดนะคือการต้องตัดสินใจเลยว่าคุณจะเลือกใคร ไม่งั้นคุณจะไม่เหลือใครเลยนะคนวันอาทิตย์ แล้วความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี สุดท้ายแล้วคุณฉลาดเลือก เลือกรักษาครอบครัวของคุณเอาไว้ แล้วก็พยายามพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี ถ้าตามไพ่นะ คิดว่าสุดท้ายคุณเลือกครอบครัว แล้วคุณรู้ดีว่าความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนั้น มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เพียงแต่ ถ้าคุณกลับมาปรับความเข้าใจ แล้วก็ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขมันผ่านไปได้นะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ คนวันอาทิตย์ ปรึกษาพูดคุยส่วนตัวแชร์ความรู้สึกกันได้เลยนะ ใครอยากคุยกับแม่หมอจิ้มตรงโปรไฟล์ได้เลย บ๊ายบาย